เคนภูภูมิชื่อเสียงในวงการค้าขายของไทยกลับมาช็อกเลยด้วยการเปิดร้านน้ำท่วมหนักที่สร้างความสนใจอย่างมากทำให้ผู้คนต่างๆตื่นเต้นกับการเปิดร้านนี้ซึ่งเป็นการเปิดร้านน้ำท่วมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เคนภูภูมิตั้งใจเพื่อทำธุรกิจที่มีความสำเร็จด้วยการเปิดร้านน้ำท่วมขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองที่มีชื่อเสียงว่าเคนภูปังซึ่งเริ่มกระจายออกไปหลายสาขาทั้งในเมืองและต่างเมือง ล่าสุดเคนภูภูมิก็ถึงกับช็อกไปเลยด้วยการเผยให้เห็นภาพที่ร้านโดนน้ำท่วมซึ่งเป็นการเปิดร้านน้ำท่วมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้ผู้คนต่างๆตื่นเต้นกับการเปิดร้านนี้ เคนภูภูมิได้เผยให้เห็นถึงภาพที่ร้านโดนน้ำท่วมพร้อมส่งตรงกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังประสบภัยครั้งนี้เช่นกันทำให้ผู้คนต่างๆตื่นเต้นกับการเปิดร้านนี้ซึ่งเป็นการเปิดร้านน้ำท่วมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตื่นมาช็อกร้านเคนภูปังสาหาดใหญ่น้ำท่วมขนาดนี้เลยคนที่ร้านเล่าว่าเมื่อคืนน้ำมาไวมากขึ้นเร็วมากเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนนะครับน้ำท่วมหาดใหญ่เคนภูปัง